สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้จะเป็นการเปิดกล่องอีเวนต์ครับผมซึ่งเหมือนเดิมฮะผมก็ได้เหรียญมาทั้งหมดแล้ว 15,000 เหรียญสำหรับกล่องที่ 3 ครับแล้วกล่องที่2เนี่ยได้มาทั้งหมด 9,300 เหรียญนะ ก็คือได้มา 9,000 นั่นแหละผมเก็บไว้แล้ว 300 เหรียญนะครับ นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องที่3ให้เพื่อนได้รับชมครับ เพราะว่ากล่องที่3เนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่า ไอ้ช่องละ300เนี่ย เราจะได้รู้ครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าข้างในนั้นมันจุอะไรไว้บ้างนะ ว่ามันจะดีไม่ดีขนาดไหนส่วนกล่อง เขาเรียกว่ากล่องพิเศษนั้นแน่นอนมันมีของดีอยู่แล้วครับ นี่ฮะก็จะมีอินทรานะครับเป็นร่างปกติ โมดูลใหม่นะครับปืนใหม่ที่ติดกับยานแม่ แล้วก็มหาวชระแล้วก็เป็นคาเค้นมหาวชระพร้อมกับโดรนตัวใหม่ครับโดรนตัวนี้ในอนาคตนั้นจะสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าหุ่นยนต์ใหม่ครับที่เข้าในแอป test นั้น มันมี skill ปิดตาทุกคน บอกได้เลย damage ของมันนั้นนอกจากจะทำ damage แล้วยังไม่พอนะครับยังปิดตาศัตรูที่อยู่รอบตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นโดรนตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยครับในอนาคต โอเค ส่วนกล่องตำนานครับ กล่องหายากเนี่ยไอ้กล่องสมบัติในตำนานเนี่ยก็จะบรรจุไปด้วยคาเคนอินทรา แล้วก็ปืนมหา คาเคนมหาวชระ แล้วก็คาเคนวัชระคือครบเซตของมันนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ว่าผมจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับแล้วก็ไอ้ช่อง300เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะ มันจะ work ไหมนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยกล่อง300บอกได้เลยว่ายานแม่อยู่เยอะมากๆนะ ผมเองก็เหนื่อยเลยล่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเปิดเหมือนเดิมกันเลยฮะทีละกล่องละกล่องครับ300แรกครับ ผมจะเริ่มจากตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะแถวกลางครับ PT 100ครับผมอ๋อถือว่าดีฮะ นะครับซึ่งเหรียญที่ได้มาเปิดได้หมดอยู่แล้วนะครับ ยานแม่ลำใหม่ครับเฮ้ย แต่ว่าชิ้นส่วนเพียงแค่500ชิ้นเท่านั้นนะสำหรับยานแม่ลำใหม่ครับ ไปครับต่อเนื่องเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ้าว โอ้โห แล้วมียานแม่ลำเก่าด้วยทุกคนโอ้โหงานนี้บอกได้เลยว่า ผมไม่อยากพูดเองล่วงหน้าเลยนะถ้ามียานแม่ออกมาทั้งสองลำแบบนี้นะครับ ของในกระดานนั้นบอกได้เลยว่ายานแม่รัวๆเปิดต่อครับ นี่ครับยานแม่อีกแล้ว นะครับ เป็นลำเก่าด้วยนะครับ โอ้โห PT ครับ100นะครับแล้วก็สามารถเปิดกล่องนะครับ รางวัลพิเศษได้1ครั้งแต่ผมยังไม่เปิดโอเค แถวแรกนะครับ สรุปง่ายๆเลย เป็นยานแม่ทั้ง3ช่องแล้วอ่ะทุกคนแล้วก็เป็น PT 2ช่องนะครับสำหรับแถวแรกของผมนะแถวตรงกลางครับ บอกได้เลยว่างานนี้โอ้โหยานแม่อีกแล้วครับลำเก่าด้วยบอกเลยครับไม่เกินผมว่าไม่เกินความคาดหมายแล้วครับนี่ฮะ ยานแม่รัวๆเลยทุกคนโอ้โห PT ครับ แบบนี้ครับเหนื่อยบอกได้เลยฮะโมดูลตัวใหม่ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่ครับลองใหม่แล้วกันนะ เป็นแกลนครับ Balance Reactor นะครับทำว่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ไอตัวนี้แหละครับเจคไอพ่นนะ เอาละครับ PT 100ครับ แต่เท่าที่สังเกตดูนี่ กระดาน กล่องครั้งนี้นะครับในกล่อง300ย่อยเนี่ย ยานแม่เยอะก็จริงนะครับแต่เท่าที่ดูรู้สึกว่าเป็น PT เยอะด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ PT มัน3ช่องแล้วนะเปิดมา2แถวนะครับครั้งที่แล้วเปิดทั้งหมดยังได้ PT ไม่กี่ช่องเอง นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดต่อกันเลยครับ นะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเริ่มต้นที่แถวบนครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา2แถวแล้วโอ้โหโมดูลครับซึ่งได้มาเมื่อกี้ครับได้อีก PT ครับ100ครับ นะครับเป็นไปตามที่คาดเดาครับ ยานแม่ฮะ 2,000 ครับจะเป็นลำใหม่นะครับ กล่องที่4แถวบนครับยานแม่อีกแล้วครับผมโอ้โหกล่องสุดท้ายแถวบนฮะ PT 100ครับ โอ้โห นะครับเปิดมาค่อนทางแล้วทุกคนดูเหมือนว่านะครับ ดูเหมือนว่านะครับ จะเป็น PT กับยานแม่บรรจุอยู่นะครับว่าโมดุลนะปืนยังไม่โผล่เลยนะครับไททันอะไรก็แล้วแต่หุ่นยนต์หรือว่าชิ้นส่วนอย่างอื่นเนี่ยไม่โผล่เลย นะครับ ยังอยู่ระหว่างยานแม่กับ PT นะครับโอ้โห แต่ยานแม่ในเปอร์เซ็นต์บอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับ โมดุลครับผม โอ้โห ยานแม่ครับชิ้นส่วน500ด้วยทุกคน ถ้าเป็นหลักพันก็คงดี นะครับ และเหรียญนี้ครับอย่างที่บอกฮะ เป็นเหรียญที่เก็บค่อนข้างยากครับยากที่สุดนะครับสำหรับผมเลยแล้วครับ นะไอเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่หายากยานแม่ครับโอ้โห ยานแม่รัวๆทุกคน PT ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่า หนักหนาสาหัสครับ บรรจุไปด้วยยานแม่ครับนี่ครับทั้งลำเก่าลำใหม่กันนำกันออกเลยนะทุกคน โอ้โห ปืนครับ ปืนนี่มันปืนของยานแม่นะครับเป็นปืนเก่านะ ไอ้ที่ทำให้เราไอ้เนี่ย ชะลอครับ โอ้โห แบบนี้ครับความเสียหาย 1,200 นะทำให้คู่ต่อสู้นั้นเกิดอาการชะลอครับ ปืนนี้ก็ แหม มันขายไม่ได้มูลค่าครับผมนะ โอ้โห โมดุลครับ อะไรกันเนี่ยนะครับ ยานแม่ครับ ยังไม่ได้ครบลำนะทุกคน จะเป็นช่องสุดท้ายในกระดานแรกนะครับผมก็คือ25ช่องแรกของผมนั้นนะครับ ช่องสุดท้ายแล้ว นะครับ PT 100ครับ โอ้โห นี่ฮะสามารถเปิดกล่องในตำนานได้1ครั้งนะครับแล้วกล่องพิเศษหายาก ตอนนี้ผมมีจำนวนกล่องพิเศษหายาก5กล่องนะครับแล้วกล่องในตำนาน1เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ กับอีก25กระดานที่เหลือครับ นะอีก25กระดานที่เหลือนะครับเท่ากับว่าผมเปิดมา25กระดานแรกเนี่ยเพื่อนๆบอกได้เลยว่า หนักใจแทนนะครับและเหนื่อยแทนเลยครับผม นะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่หายากนะครับของที่ออกนั้นเป็นยานแม่ครับ ทั้งยานลำเก่านะครับแล้วก็ลำใหม่นะทุกคน ซึ่งบอกตรงว่าถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยขอเป็นปืนไททันก็ยังดีหรือว่า อะไรอย่างอื่นนะครับนะแต่ยังโชคดีครับที่มี PT แทรกมาค่อนข้างเยอะครับไม่งั้นละเจ๊งกันเป็นนาวๆครับตัดสินใจ <coughs> สะอึกกันเลยทีเดียวตัดสินใจเอาเองครับว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองนะผมไปเปิดให้ดูต่อครับกระดานที่2ครับ เริ่มไล่แต่ข้างบนเลย แถวบนไล่ลงล่างเลยครับยานแม่ครับ นะจะเปิดกันแบบเร็วๆฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา PT ครับ ผมว่าตอนนี้ก็กินเวลาไป7นาทีแล้ว PT ครับต่อเนื่องฮะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โหยันแม่ครับเป็นยันแม่ลำใหม่ PT ครับโอ้โห กระดานที่2นี่แถวบนถือว่า PT ออกเยอะมากนะครับ3ใน5ครับเป็น PT ถือว่าคุ้มครับแถวแรก แถว2ฮะโอ้โหปืนยันแม่ครับตัวนี้ครับ เปิดครับ ยานแม่ครับผมทุกคน ยานแม่ครับทุกคน โอ้โหเรียกได้ว่าใครไม่มียานแม่ใช้นี่งานนี้เปิด PT ครับเอายานแม่ไปบินเต็มรอบจักรวาลนะทุกคน PT ครับ จักรวาลนี้ไม่มีที่อยู่สำหรับยานแม่ครับได้เยอะจริง ปืนครับ ปืนของยานแม่นะครับไม่ใช่ปืนของ โอ้โหปืนรัวๆ แถว3นี่ปืนออกมา2อันติดกันเลย ยานแม่ครับจะครบลำแล้วทุกคน สำหรับยานแม่ลำใหม่นี่ครับครบลำเป็นที่เรียบร้อยอ๋อมันครบลำมันได้ 11,000 แล้ว มันเลยลำแล้วครับ เฮ้ย พีทีครับ โอ้โห ตอนนี้เปิดมาค่อนทางแล้วนะครับเหลือ2แถวสุดท้าย PT ออกมาทั้งหมด4ช่อง1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ช่องนะ ก็เรียกได้ว่ายังสวยอยู่ครับ นอกนั้นนี่ก็ยานแม่ครับปืนของมัน โอ้โห ยานแม่ครับ เหมือนเดิมเลยยานแม่ลำใหม่นะ ดุเดือดฮะโมดุลครับ นึกว่าจะไม่ออกซะแล้วโมดุลสุดท้ายก็มาออกครับช่วงท้ายๆครับ โมดุลครับต่อเนื่องเลยโอ้โหตายแล้ว ยานแม่ลำเก่าครับนะ นอตไลท์ เต็มท้องฟ้าอย่างที่บอกครับอ้าว มีวัชระครับผมหลงมา1อันครับกระดานที่2ฮะเป็นวัชระ1ชิ้นครับ นะเป็นปืนของไททันหลงมาหรือเปล่า นะครับเปิดไปเต็มๆ1กระดานแล้วนะครับนี่แถวเหลือแถวสุดท้ายแถวเดียวได้วัชระมา1กระบอกครับ เฮ้ย โอ้โหอัตราการออกของปืนพีทีครับ ปืนของยานแม่ครับ ยานแม่ไม่พอติดแล้วครับเนี่ย มาเยอะพอกันรัวๆพีทีครับ นะครับพีทีครับ ได้วัชระกระบอกที่2ครับอยู่แถวสุดท้ายครับรองที่จะสุดท้ายเลยครับเขาเรียกว่ารองสุดท้ายของสุดท้าย เพื่อนๆคงจะไม่งงนะ ตอนนี้ครับเหลือช่องสุดท้ายแล้วที่ผมจะเปิดได้นะทุกคนก็เรียกได้ว่า2กระดานที่ผ่านมานั้นนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปครับ เปิดครับ PT ฮะ เรียบร้อยครับเหรียญทั้งหมดที่ผมได้มานั้นก็เปิดให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วทั้งหมด50ช่องนะครับหรือ2กระดานของเรานั่นเองนะสรุปเลยว่าผมเปิด2กระดานเนี่ยได้ปืนไททันอ่ะปืนใหม่วัชระเนี่ยมาแค่2กระบอกครับที่เหลือเนี่ย จะเป็น PT กับยานแม่นะทุกคนยานแม่ลำเก่าครับนอตไลท์กับยานแม่ลำใหม่นะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว นะครับเมื่อกี้เปิดไปก็ไม่ได้อ่านนะทุกคนในนี้มีเปล่า ในนี้ก็ไม่มีนะก็คือสรุปตามนั้นครับถ้าเพื่อนๆคนที่มีเหรียญน้อยๆเนี่ยเล่นสายฟรีเนี่ยโอ้ยลุ้นตาเหลือกเลยนะครับผมสุ่มตรงไหนเนี่ย นะครับ ขอให้เป็น PT แล้วกันนะถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ยสุ่มได้ PT คุณจะคุ้มมากๆ นะครับแต่ถ้าสุ่มได้ตัวอื่นเนี่ยบอกได้เลยว่า กระอักเลือดแน่นอนครับโอเคฮะตอนนี้ผ่านไป11นาทีเร็วมากเดี๋ยวผมไปเปิดกล่องในตำนานก่อนเลยนะครับ ไอ้กล่องเนี้ยเนี่ยรางวัลตามเนี้ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะมีอะไรออกนะ เปิดเลยครับกล่องแรกฮะ กล่องในตำนานกล่องแรกครับเป็นมหาวัชระครับนะครับปกตินะไม่ได้ limited 1กระบอกครับ กล่อง2ครับ เปิดเร็วๆหน่อยครับเพราะว่ามัน เวลาเกิน อินทราไหม1ตัวครับผมตอนนี้เท่ากับว่าผมได้อินทรา1ตัวแล้วนะ แล้วก็มีมหาวัชระ1กระบอกครับดูที่ว่าจะได้ครบไหม เปิดดีครับ โมดุลครับผมโอ้โหโมดุลครับ เป็นดาแม็กนะครับตัวใหม่นะครับมาไอคอมโบเลอร์อะไรเนี่ยนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะเป็นตัวใหม่ครับ คล้ายๆกระเป๋านั่นเองครับเปิดต่อฮะอ้าวได้โดรนมาครับ พาทรอนก็ถือว่าโอเคนะเจ้าตัวนี้ครับตอนนี้ก็มาถึงกล่องที่5กันแล้วครับ โมดูลครับโอ้โหโมดูลซ้ำทำไมเอ่ย นะครับ โมดูลซ้ำครับ ได้โดนครับผมโดนซ้ำครับถือว่าเป็นการดีโดนซ้ำเนี่ยแต่ชิปไม่ค่อยมีใช้ทุกคน เหลือ4กล่องครับเปิดรัวๆฮะ โดนอีกแล้วทุกคนโอ้โห เรียกได้ว่าใครไม่มีโดนใช้ถ้าเปิดมาถึงขั้นนี้นะโดนเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับผม เปิดอีกฮะ โอ้โหปืนใหม่ครับเป็นปืนใหม่ที่ใช้ล้าง EMP ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆจากยานแม่ครับทุกคน โอ้โหเหลือ2กล่องแล้วครับ ปืนออกหน่อย ได้มาแล้วฮะคาเค้นวัชระครับ1กระบอกแรกครับ เป็นคาเค้นวัชระเป็น limited นะครับซึ่งผมยังไม่มีนะอันนี้ผมเพิ่งได้เลยครับ สดๆร้อนๆเลยนะกล่องสุดท้ายครับกล่องตำนานครับ เอ้ยไอ้กล่องหายากพูดผิด โมดุลทุกคนโอ้โห นะครับสรุปเลยก็คือถ้าคุณสามารถเปิดกล่องนะหายากได้เยอะๆเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ อินทรามีแน่นอนครับโอกาสที่คุณจะได้ปืนวัชระมีแน่นอนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเปิดน้อยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าดวงไม่ดีไปเจอโดรนนะครับเพราะว่าโดรนนั้นจะออกเยอะมากๆเลยนะครับโดรนออกเยอะมากนะครับ กับโมดุลเนี่ยออกเยอะนะครับแต่เท่าที่เปิดดูนะครับสมัยก่อนประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเปิดน้อยเนี่ยอาจจะได้ไททันมาเลย เราไปดูจุดไคลแม็กซ์กันดีกว่าครับ กล่องสมบัติในตำนานครับผมมีสิทธิ์เปิดได้2ครั้งและกล่องนี้เขาการันตีว่ามันจะไม่ซ้ำกันแน่นอนครับ สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือคาเค้นนะครับอินทรา แล้วก็คาเค้นมหาวัชระ นะครับ เอาไว้ก่อนละขอเอาไว้ก่อนอะมันได้ไม่ครบหรอกเพราะผมเปิดได้แค่2กล่องมันจะขาดกล่องหนึ่งนะ ซึ่งผมเองไม่มีโอกาสเก็บเหรียญได้บอกได้เลยครับตัวผมเองผมไม่มีโอกาสเก็บเหรียญได้นะครับ ไม่มีความสามารถขนาดนั้นเลย เปิดครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ พูดตามความเป็นจริงฮะมาแล้วครับผมคาเค้นวัชระครับ ซึ่งมารวมกับตะกี้เท่ากับว่าผมได้คาเค้นวัชระ2กระบอกครับ ตอนนี้ขอเป็นไททันนะทุกคน อย่าได้ปืนมาเลยนะครับอยากได้ไททันมาเก็บไว้ครับเปิดนะฮะกองสุดท้าย โอ้โห ได้ปืนครับผมเป็นคาเคนมหาวัชระเท่ากับว่าผมได้คาเคนที่เป็นปืนเนี่ยครบชุดนะครับแต่ผมไม่ได้ตัวมันมาทุกคนโอ้ และก็บอกได้เลยว่าผมคงจะไม่ได้แล้วล่ะครับนะครับผมซึ่งการเปิดกล่องครั้งนี้ครับสรุปได้เลยว่าคาเคนมหาวัชระถ้าใครได้ไปนั้น ก็ไม่ต้องตกใจครับถือว่าเปิดเยอะขนาดนี้คุณได้แน่นอนแต่ต้องมาวัดดวงนะครับกับ คาเคนอินทราซึ่งเป็นตัวไททันตัวใหม่นั่นเองนะว่าถ้าเกิดเปิดโอกาสเปิดได้สักครั้งนึงเนี่ยเราจะได้ไหมก็วัดดวงครับ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็น guideline นะทุกคนให้เพื่อนๆได้ดูว่าของรางวัลนั้น มันน่าจะออกแบบไหนมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ เพื่อตัดสินใจนะครับเป็นการกำหนดชะตาชีวิตของทุกท่านว่าจะเติมกันเต็มเหนียวขนาดไหนหรือ จะ ชะลอไว้หรือว่าจะเอาไว้ก่อนดีกว่าหรือยังไงก็แล้วแต่เลยครับผม นะครับตัดสินใจเอาครับวันนี้มาเปิดให้ดูแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแน่นอนก็จะเป็นการเปิดในครั้งต่อไปนะครับ ลาก่อนครับผมบ๊ายบายไม่รู้จะพูดอะไรครับ จุกไปหมดแล้วตอนนี้ มาแล้วครับผม